งานไม้ homemade สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาทำการบ้านส่งคุณครูค่ะ
คราวนี้เราจะทำตัวนี้7เซนติเมตรเนาะพ่อก็จะเอาตลับเมตรมา
อ่าฮะ
ล็อกไปที่7เซนติเมตรแล้วตัวนี้เรียกว่าขอขีดไม้
ทำไง ขอขีดไม้
ลูกหมุนตัวนี้ออก
หมุนตรงไหนตรงนี้
ฮะ
หมุนข้างไหน
หมุนด้านนู้นด้านนั่นแหละโอเคมันจะเลื่อนได้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เอานี้มาเทียบ
ได้แล้ว
ดันขึ้นมาให้มันชนอย่าเพิ่งมันยังไม่ชนดันขึ้นมาอีกนิดนึง โอเคโอเคล็อก
ล็อกทางไหนด้านนี้
คราวนี้โอเคเนี่ยเราก็จะได้ประมาณ7เซนติเมตรเนาะ เนี่ย แล้วลูก ก็ลากเอามือกดตรงนี้อย่าจับตรงนี้ให้มันจะคมโอเค ลากเดี๋ยวพ่อช่วย
มองไม่เห็น
ลากให้อันนี้มันชนลากมา โอเคเห็นยัง
เห็นแล้ว
อีกทีนึง นี่แหละคราวนี้ถ้าลูกกลัวมองไม่เห็นลูกก็ดินสอเขียน
เขียนยังไง
เดี๋ยวพ่อให้ลูกใช้เลื่อยตัวเล็ก จับตรงนี้
จับตรงนี้
อย่าเอามือมาโดนคมมัน
อ่าฮะ
วางไว้ก่อน เดี๋ยวพ่อจะใช้ตัวใหญ่เริ่มให้ก่อนเพราะว่ามันเป็นไม้
ไม้เนื้อแข็ง
เนื้อแข็งลูกทำเองไม่ได้หรอก มันเป็นเลื่อยญี่ปุ่นมันก็จะตัดจากทางนี้
ชุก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 
เดี๋ยวพ่อทำเป็นร่องไว้ให้
เริ่มจะเป็นดนตรีแล้ว
ต่อไปตาลูกเดี๋ยวพ่อ
ทำไงอ่ะ
วาง เดินเข้ามาใกล้ๆ
อ่าฮะ
เอาเลื่อยลง
เลื่อยลงร่อง
จับสองมือ
สองมือ
โอเคเลื่อย
โอ้แข็ง
เอาเลื่อยเบาๆไม่ต้องเลื่อยแรงเลื่อยมันคมอยู่แล้ว
ดึงไป ฝุ่น
ออกแรงเอง เบาๆเลื่อยมันคมอยู่แล้วลูกโอเคนี่แหละ ได้ไหม
อ๋อฝุ่นอะ
ไม้มันเป็นไม้เนื้อแข็งแล้วมันหนีบ เดี๋ยวพ่อช่วย คราวนี้มันเริ่มมันจะติดละเพราะเลื่อยเราใช้ตัวเล็กเปลี่ยน ใช้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
โอเคจับลูกถอยมาได้คราวนี้โอเค แล้วมันจะง่ายขึ้น เดี๋ยวพ่อ ลูกเลื่อนมือลงไปมือพ่อจะจับโอเค ไป เบี้ยวบ้างไม่เป็นไรเพราะว่า มันเป็นงาน handmade
Handmade คืออะไร
ก็ทำด้วยมือไง <laughs> จ้าจ้าจ้า
ขยับไปหน่อยมันจะเข้านี่
ถอยถอย พอขาดแล้วมันก็จะตกป๊อกเลย
เฮ้ย
เรียบร้อยโอเคเก็บเลื่อยก่อน
ฝุ่น
<laughs> เอ้ยอย่าไปเบา เดินมาตรงนี้ให้เห็นหน้าสิ ก้มลงก้มลงก้มลงเยอะๆจะได้เห็นหน้าก้มลงเยอะไปตรงใกล้ๆสีน้ำเงินตรงนี้เดี๋ยวครูไม่เห็นหน้าก้มลง ไม่ย่อตัวลง เดินหน้าขึ้นตรงนิดนึง <laughs> ทำหน้าดีๆ <laughs> โอเค โอเคเหมือนชิกะ คราวนี้เราจะทำร่องอันนี้เหมือนตัวอย่าง
อือฮึโอ้โห
เราจะทำร่องตรงนี้เนาะ พ่อก็จะวัดระยะ
อือฮะ
ก็ก๊อปอันเก่าเลยก็ได้นี่ไง ให้ลูกทำดีกว่า
ทำยังไง
เอามาก๊อประยะตรงนี้ คราวนี้ชนแล้วก็ดันให้ชน
ให้ชน ดันให้ชนเหรอ
ดันให้ชน ดันให้อันนี้มันมาชิดตรงนี้ดึงลงมาดึงลงมา ถอยหลังดึงถอยหลัง ดึงอีก โอเคล็อกคราวนี้ล็อก
ล็อกครั้งนี้เหรอ
ฮะ โอเค
อือฮะ
เสร็จ ลูกเอามาขีดเหมือนเดิมเมื่อกี้ทำสิ
กดงี้เหรอ
อย่าเอามือโดนตรงกลมๆนะมันจะคม
กดยากอะพ่อ
มันเล็กใช่ไหม เดี๋ยวตรงนี้พ่อทำให้ เสร็จแล้วคราวนี้ก็อีกเส้นหนึ่งคลายล็อกออก
หมุนก่อน
ด้านนู้นโอเคอันนี้ชนตรงนี้แล้วอันเนี้ยมาชนตรงนี้ ดันตูดมัน ดันตูดมันโอเคอีกนิดนึงพ่อ มันกว้างไปหน่อยขยับกลับโอเคล็อก
อืม
ฮะล็อกแน่นแล้วนะ
นี่แล้ว
แล้วลูกก็มาขีดอีกทีนึงทำเหมือนเดิมคราวนี้มันมีที่กดละลูกลองทำดู
กดยังไงวะกดเนี้ย
ฮะ กดเลย ปกติถ้าเป็นผู้ใหญ่ไม่ต้องกดไงผู้ใหญ่มีแรงอยู่
ไม่ได้อะ
ได้ไหม
มันเบี้ยวอะ
ไม่เป็นไรเบี้ยวก็ไม่เป็นไรลูกมันเป็นงาน handmade ลูกมองเห็นไหมถ้าไม่เห็นก็เอาดินสอมาขีด
เอาดินสอ
เสร็จแล้วต่อไปพ่อก็จะกรีดร่องตรงนี้ให้แต่ว่า
คอนกรีต
อีกนิดนึงเราจะ ทำความลึก
ก๊อปอันเดิมเลยเหรอ
ก็ลองทำสิก๊อปอันเดิมทำยังไง
ทำไงอะ
ก็อันนี้ชนไงเดี๋ยวเอามือออกก่อน
อะไร
นี้ชนแล้วก็นี่ไงเอางี้นะนี่โอเคให้ลูกทำเอง
อือฮะ ทำยังไง
ทำเหมือนพ่อทำเมื่อกี้
อ้าย ทำงี้เหรอ เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
แล้วก็ล็อกทางไหนอะ
ล็อก ใช่ ล็อกไป
ทางนี้เหรอ
ทางนู้น
ทางนี้
ถูกแล้วถูกแล้วใช่ใช่โอเค โอเคได้เนาะ
พ่อทำให้ได้ไหม
<laughs> แล้วคราวนี้ก็มาด้านนี้ มันลึกไปนะนี่เพราะว่าใช่ไหมนี่ อ๋อโอเคอันเก่ามันลึกไปเดี๋ยวเอาขึ้นอีกนิดนึงโอเค เพราะเดี๋ยวลูกจะเหนื่อยอันนั้นพ่อทำพ่อเป็นผู้ใหญ่พ่อทำได้ลึกๆถ้าลูกทำลูกเป็นเด็กลูกจะเหนื่อย โอเคแล้วพ่อก็จะ เอาดินสอขีด เพื่อให้มองเห็นชัด
ทำไมพ่อขีดตรงจัง
ก็มันเป็นร่องอยู่แล้วอุ้ยไม่ตรงเห็นไหมพอชมปุ๊บ
<laughs>
นี่เนาะ ต่อไปเราก็จะเอาเลื่อยมา ขุด ไม่ใช่ขุดมาตัดแล้วค่อยขุด
อะไรคือขุด
โอเคเลื่อย เดี๋ยวพ่อจับคุมร่องให้โอเค พอมัน ลึกแล้วมันก็จะ อยู่กับที่เอง ลูกอย่ากดลงข้างหลังลูกต้องทำตรงๆ
ไปไปไป
ดูตรงเส้นด้วยนะ
ลูกดูอยู่
อย่าให้มันเลยเส้นนะ
อือฮะ
แล้วก็ต้องเลื่อยตรงๆอย่าเอียงไม่งั้นอีกด้านหนึ่งมันจะเลย ได้ยัง ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วมั้ง
โอเค
ดูนาฬิกาก่อนโอเค
จริงๆเราต้องเลื่อยเยอะกว่านี้มันจะง่ายแต่ว่าเราร้อน
เราร้อน
ถ้ามันเยอะเนี่ยเราจะงัดแงกแงกอย่างนี้ได้เลยลูกแต่ว่าคราวนี้พ่อร้อนละ เราก็จะ
ลูกก็ร้อน
ตอกเอา นะ
โต๊ะสั่นเลยอ่ะ อ๋อสิวใช้แงะเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขั้นตอนเท่าไหร่
นี่ขั้นตอนแรกๆเลย ถ้ามันเป็นไม้สนไม้เนื้ออ่อนมันทำง่ายกว่านี้จะแซะแซะออกได้เลย
อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งใช่ไหม
ใช่ แซะออก
อยากหมุนอะ
อ่ะหมุน
หมุนด้านไหน
ตรงนี้หมุนมาทางนี้
ทางพ่อเหรอ
อย่าเอามือไปจับตรงนั้นนี่เอามือจับตรงนี้ได้ระวังใบขบ
ตรงไหน
หมุน
หมุนไม่ออก
<laughs> มันเปิดมันต้องพ่อตั้งไว้ให้มันเปิด นี่ไงออกแล้ว นี่ อย่างนี้ เดี๋ยวพ่อทำให้ดูด้านหนึ่งลูกทำอีกด้านเนาะ
แล้วก็ไม่ใช้อันนี้ตั้งแต่แรก
พ่อลืมอ่ะเอาถู
จับตรงไหน
จับ ถูตรงมุมมันลูกจับตรงนี้จับตรงนี้มันมีที่จับเห็นไหม เดี๋ยวพ่อดูในกล้องมันมองเห็นไหมโอเคเห็นอยู่
หนักเร็วๆ
นะ แล้วก็พ่อเอามือตรงนี้พ่อจะมือประคองไว้ อีกที พลิกด้าน อันนี้จะปลอดภัยกว่าใช้ถูเอามือออกไปจับตรงนั้นแหละจับเมื่อกี้ ถู
ทูทูทู
ถูไปข้างหน้าถูแล้วถอยถูแล้วถอยอย่างนี้แหละ
เหมือนเล่นชักเขย่อมือ
นั่นแหละโอเค
พอยัง
แล้วก็เอามือลูบดู
เนี่ย
พอใจยัง
พอใจยังไม่รู้
<laughs> โอเคเบอร์นี้พอละต่อไปเดี๋ยวเราเอาเบอร์ละเอียดขึ้นอันนี้เบอร์120
เหมือนล้างจานเลย
นั่นแหละ กลับด้าน ด้านข้างด้วย
นี่ นี่ใช่ไหม
โอเค แล้วก็เอามือจับด้วยสิ
ก็ถู ทาถูทาถูบริเวณที่ปวดไม่ใช่ละ
โฆษณาให้ RM นิดนึง
ใครอ่ะ
แว็กจาก Wood a Minute Store ไม่ต้องทาเยอะขนาดนั้น
ขัดเข้าไปให้มันหลุดโลก
ตรงร่องนี้ด้วย
นี่
ทาให้ทั่วทาให้ทั่ว
ก็เดี๋ยวค่อยทำพ่อ ทาให้ทั่วไหนวะอยู่นี่
เอามือจับด้วย
ต้องจับลืมจับ
อันนี้แว็กนี้ค่อยไปล้างสบู่ออกจับเลยโดนเลยไม่เป็นไรลูก
อันนี้มันไม่สีเทาเพื่อนนะ
นั่นแหละตรงไหนสีไม่เท่าเพื่อนก็คือมันยังไม่โดนแว็กตรงนี้ ถูใกล้เสร็จละ
กลายเป็นสีน้ำตาลไปเลยอ่ะ
คราวนี้ก็เอาส่วนที่ไม่มีแว็กเช็ด มันจะได้ไม่เหนียว
เช็ดเหรอ อย่างนี้ใช่ไหม
เช็ดให้ทั่วเอามือจับด้วย
อันนี้ทาหรือยัง
ทาแล้ว
งานไม้ homemade สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บาย